สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ Matichon TV Podcast มีบทความของอาจารย์สุรชาติบำรุงสุข เรื่องมีชัยชนะไทยแพ้ มาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับฟังกัน ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ คงต้องยอมรับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เดินทางมาถึงจุดที่ปัญหานี้กำลังถูกยกระดับขึ้นเป็นวิกฤตแล้ว แม้จะดูเสมือนว่ารัฐบาลชนะจากการเดินเกมในรัฐสภา แต่ชัยชนะที่เกิดขึ้นกลับเป็นดังสัญญาณที่แจ้งเตือนว่า วิกฤตรัฐธรรมนูญได้เกิดขึ้นจริงๆ ดังนั้นจึงเป็นความท้าทายอย่างยิ่งว่ารัฐบาลจะเดินทางผ่านวิกฤตชุดนี้ไปได้อย่างไร และที่สำคัญรัฐบาลชุดนี้จะยังชนะไปได้อีกนานเพียงใด เราคงตอบแบบโหราศาสตร์ไม่ได้ว่า รัฐบาลรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านกระบวนการฟอกตัวด้วยการอาศัยความได้เปรียบทางการเมืองด้วยการมีรัฐธรรมนูญและมีกลไกขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือในการค้ำจุนอำนาจนั้นจะมีระยะเวลาอยู่ในอำนาจได้อีกนานเพียงใดเพราะชัยชนะที่เกิดขึ้นจากการใช้เกมในสภาเป็นเครื่องมือย่อมไม่ใช่หลักประกันที่จะอยู่ในอำนาจได้ตลอดไปซึ่งชัยชนะเช่นนี้ย่อมไม่ต่างอะไรกับการสุมไฟทางการเมืองให้มีความร้อนแรงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ปัญหาทั้งหมดนี้คงต้องถอยกลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่สำคัญเมื่อผู้นำทหารที่ประสบความสำเร็จในการยึดอำนาจในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนที่อยู่ในอำนาจต่อไป หลังจากการร่างรัฐธรรมนูญได้เสร็จสิ้นลงและเกิดการเลือกตั้งตามมาผู้นำทหารหลักทั้งสามคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้แสดงออกถึงเจตนารมณ์อย่างไม่ต้องซ่อนเร้นปิดบังในการที่จะเป็นผู้นำรัฐบาลใหม่หลังการเลือกตั้งโดยเฉพาะความพยายามในการรวบรวมนักการเมืองเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งพรรคทหารอันเป็นวิธีการปกติของผู้นำรัฐประหารที่ใช้ในการสืบทอดอำนาจ บทเรียนจากประวัติศาสตร์การเมืองไทยตอบอย่างชัดเจนเสมอว่าหลังคณะรัฐประหารได้ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วผู้นำทหารก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตนเองไปเป็นนักการเมืองในเครื่องแบบและแสดงบทบาทในเวทีการเมืองไม่แตกต่างจากนักการเมืองพลเรือนที่พวกเขาได้ประณามและกล่าวโทษมาแล้วจนกลายเป็นข้ออ้างสำคัญที่ทหารใช้ในการทำรัฐประหารแน่นอนว่าการเป็นนักการเมืองของผู้นำทหารในช่วงหลังจากการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วทำให้พวกเขาต้องพึ่งพากลไกสำคัญของระบอบประชาธิปไตยคือพรรคการเมืองซึ่งก็คือการจัดตั้งพรรคทหารเพื่อเตรียมการรองรับการมีอำนาจหลังจากการเลือกตั้งดังนั้นในการสืบทอดอำนาจของผู้นำทหารจึงต้องมีพรรคของระบอบทหารรองรับไว้เสมอจากจอมพลป.
จอมพลสฤษดิ์ จอมพลถนอม จนถึงพลเอกสุจินดา และพลเอกประยุทธ์ ผู้นำทหารล้วนอาศัยเครื่องมือเดียวกันทั้งหมด ส่วนพลเอกเกรียงศักดิ์และพลเอกเปรม อาศัยฐานเสียงพรรคการเมือง แต่ไม่ใช่ตั้งพรรคทหารโดยตรง แต่เนื่องจากโดยทั่วไปแล้ว ระบอบทหารที่เข้าสู่อำนาจไม่เคยพิสูจน์ให้เห็นถึงขีดความสามารถในการบริหารรัฐสมัยใหม่แต่อย่างใด และการไม่ประสบความสำเร็จในการบริหารภาครัฐของระบอบทหาร จึงไม่ใช่จุดขายที่นำเสนอให้แก่สังคมในตลาดการเมืองไทย กล่าวคือ ระบอบการปกครองของทหารของไทยไม่มีจุดแข็งที่จะเสนอขายเพื่อให้ผู้คนในสังคมที่เป็นผู้ซื้อมีความต้องการที่อยากจะได้ระบอบทหารเป็นทางเลือก แม้ผลิตภัณฑ์ชุดนี้จะขายได้ดีกับชนชั้นนำและมวลชนของกลุ่มการเมืองปีกขวาที่มีทัศนะต่อต้านประชาธิปไตยอย่างไม่เปลี่ยนแปลง หรือโฆษณาขายได้เพียงการไม่มีการชุมนุมในยุครัฐบาลทหารเพื่อให้ชนชั้นกลางยอมรับ ถ้าเราเอาการสิ้นสุดของรัฐบาลประชาธิปไตยครึ่งใบของนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นเส้นแบ่งเวลาของความเป็นการเมืองร่วมสมัยจนถึงยุคปัจจุบันแล้ว จะเห็นได้ว่าระบอบการปกครองของทหารไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รัฐบาลรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงรัฐบาลรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ได้ประสบความสำเร็จทางการเมืองอย่างชัดเจนจนกลายเป็นจุดขายสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้ง รัฐบาลทหาร สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถูกโค่นล้มด้วยการลุกขึ้นประท้วงใหญ่อีกครั้งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐบาลทหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เข้าสู่อำนาจและจากไปด้วยชัยชนะในการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของพรรคการเมืองที่ทหารเพิ่งโค่นล้มลง รัฐบาลทหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ดำรงเจตนารมณ์ชัดเจนในการสืบสานอำนาจของกลุ่มทหารและปีกอนุรักษ์นิยมจึงมีคำตอบเหลือแต่เพียงประการเดียวว่าถ้ารัฐบาลทหารจะไม่เดินย้อนรอยไปสู่ความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งเช่นในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะต้องทำให้รัฐธรรมนูญเป็นกลไกในการสร้างความได้เปรียบทางการเมือง รัฐธรรมนูญภายใต้เจตนารมณ์ของการสืบทอดอำนาจจึงไม่ถูกออกแบบเพื่อให้เป็นกติกาสากลทางการเมืองเพราะวัตถุประสงค์มีเพียงประการเดียวคือพรรคของระบอบทหารต้องชนะและต้องชนะเท่านั้นเพราะชัยชนะของพรรคการเมืองที่ถูกล้มจากการยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นบทเรียนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้นำรัฐประหาร สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งปัญหาสำคัญอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะหลังจากการรัฐประหารครั้งนี้มีการใช้อำนาจที่เกินเลยของฝ่ายทหารจนกลายเป็นความกลัวที่จะถูกคิดบัญชีคืนจากบรรดาเจ้าหนี้ทางการเมืองทั้งหลายเส้นทางสู่ชัยชนะในครั้งนี้จึงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือจะต้องทำให้รัฐธรรมนูญมีความบิดเบี้ยวเพื่อที่จะคงความได้เปรียบทางการเมืองให้แก่ฝ่ายทหารให้ได้มากที่สุดดังคำกล่าวที่ชัดเจนของนักการเมืองในฝ่ายรัฐบาลว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์มาเพื่อเราขณะเดียวกันก็จะต้องมีหลักประกันที่ชัดเจนว่าในกระบวนการการใช้อำนาจที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญตัวบุคคลที่จะเป็นผู้มีอำนาจในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญจึงต้องเป็นคณะบุคคลที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารเพราะคำตัดสินขององค์กรอิสระเหล่านี้จะต้องไม่กลายมาเป็นหอกข้างแคร่ของรัฐบาลทหารแบบสืบทอดอำนาจคำตัดสินชี้ขาดขององค์กรเหล่านี้จึงมีปัญหาในทางการเมืองอย่างมากจนไม่แน่ใจว่าคำตัดสินที่เกิดขึ้นจะใช้เป็นบรรทัดฐานให้แก่การเรียนการสอนทางรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ได้เพียงใดสำหรับในกระบวนการการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อตอบสนองต่อเจตนารมณ์ของการสร้างความเป็นรัฐบาลทหารแบบเลือกตั้งนั้นไม่มีใครจะมีประสบการณ์อย่างมากในการออกแบบรัฐธรรมนูญมากเท่ากับนายมีชัยฤชุพันธ์ ดังนั้นการสร้างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงเกิดขึ้นด้วยเหตุผลเพื่อดำรงความได้เปรียบทางการเมืองของรัฐบาลทหารที่อาศัยกระบวนการเลือกตั้งเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรม และเพื่อให้ความได้เปรียบเช่นนี้ดำรงอยู่ได้นานมากที่สุดการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยหรืออาจกล่าวได้ว่าการเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นประตูที่ปิดตายโดยมีศาลรัฐธรรมนูญวุฒิสภาและสมาชิกพรรครัฐบาลเป็นนายทวารที่จะไม่ยอมอนุญาตเปิดให้ใครผ่านเข้าไปเด็ดขาดฉะนั้นการลงเสียงในรัฐสภาจึงเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรครัฐบาลก่อนหน้านี้เป็นเพียงลิเกการเมืองเพื่อลดกระแสกดดันที่เกิดขึ้น อีกทั้งการแก้ไขเช่นนี้จะไม่มีทางสำเร็จได้เลยเพราะมีนายทวารประตูที่เฝ้าอย่างเข้มแข็ง แต่ที่สำคัญกว่านั้นที่ทำให้รัฐธรรมนูญแก้ไขไม่ได้ ก็เพราะนายมีชัยได้ร่างแบบผูกมัดเพื่อไม่ให้แก้ไขได้เลยซึ่งคงต้องยอมรับถึงความสำเร็จอย่างดีของการร่างรัฐธรรมนูญที่ตอบสนองต่อเจตนารมณ์ของผู้นำรัฐประหาร สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรัฐธรรมนูญทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการค้ำประกันการดำรงอยู่ของรัฐบาลทหารแบบเลือกตั้งไม่ใช่ปัจจัยที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งแบบเสรีและเป็นธรรมแต่อย่างใด ฉะนั้นเราคงต้องยอมรับว่าการทำให้รัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของนายมีชัยและเป็นชัยชนะของรัฐบาลทหารแบบเลือกตั้งด้วยแต่ผลที่เกิดขึ้นน่าจะต้องถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของการเมืองไทยเพราะชัยชนะของนายมีชัยกำลังพาเราไปสู่วิกฤตการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และอาจจะต้องเรียกสถานะของประเทศจากวิกฤตรัฐธรรมนูญที่กำลังเกิดขึ้นด้วยชื่อโครงการประชานิยมในแบบของรัฐบาลว่าไทยแพ้ ภาวะเช่นนี้สรุปได้ง่ายๆว่ามีชัยชนะ รัฐบาลชนะ ไทยแพ้ ดังนั้นวันนี้การเมืองไทยกำลังเป็นยิ่งกว่าคนป่วยติดเตียงที่มีโรคต่างๆรุมเร้าคู่ขนานกับคนป่วยข้างบ้านในเมียนมาที่กำลังเผชิญกับมิคสัญญีดังนั้นจึงน่าสนใจว่าคนป่วยสองคนที่อยู่ห้องติดกันเช่นนี้ใครจะหมดสัญญาณชีพก่อนกัน
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube มติชนทีวีครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube มติชนทีวีเป็นของทุกคนครับ